สวัสดีค่ะทุกคนนกจาก Premier Property หัวหินนะคะ วันนี้พามาชมบ้านสวยคุณภาพดี ซอยหัวหิน หนึ่งร้อยสิบสอง โครงการมะลิหัวหินค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สองจุดห้า ห้องน้ำนะคะ มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะ ที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร เข้ามาในตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องซักล้างนะคะ จะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีซิงค์ล้างมือเรียบร้อยเลยค่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ living room นะคะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ หลังนี้แล้วก็เรามีแพ็กเกจนะคะ ให้ลูกค้าสามารถช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า ได้ตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบ สีที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ จากบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ถัดมาทางขวามือตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณครัวค่ะ มีอุปกรณ์ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตาดูดควัน โอเว่นนะคะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมเลยค่ะ ตรงนี้บริเวณสวนนะคะ กว้างมากๆ แล้วก็ลมเย็นสบายตลอดวันเลยค่ะ โครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่หัวหิน หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ ห่าง Bluport เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ จากบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ มาทางขวามือกันค่ะ ก็จะพบกับห้อง Master Bedroom นะคะ ห้อง Master Bedroom มีห้องน้ำในตัว แล้วก็สามารถ Connect ไปกับบริเวณ Living Room ด้านนอก แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำในห้องนอน Master นะคะ ได้เฟอร์นิเจอร์ตามนี้ แล้วก็สุขภัณฑ์ตามนี้เลย สวยมากๆค่ะ แต่เรายังสามารถปรับปรุงแล้วก็บอกทางโครงการได้เลยนะคะ ว่าอยากได้สไตล์ไหนนะคะ อันนี้ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามเนี่ยจะมีห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ ใครสนใจโครงการนี้นะคะ ติดต่อนกตามที่อยู่ด้านนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สี่ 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 หก เก้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ